สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านนอกสเมนต้านำเคล็ดลับในห้องครัวเกี่ยวกับอลูมิเนียมฟอยล์มาฝากทุกๆท่านค่ะ เมื่อทุกๆท่านได้ซื้ออลูมิเนียมฟอยล์มาทุกๆท่านได้เปิดกล่องและใช้เลยหรือเปล่าคะ ถ้าคำตอบคือใช่ดิฉันขอให้ทุกๆท่านสละเวลาดูวิดีโอนี้สักนิดนึงค่ะ แล้วทุกๆท่านจะได้คำตอบ ก่อนอื่นให้เรามาสังเกตกันว่าเวลาเราดึงอลูมิเนียมฟอยล์ออกมา บางครั้งเกิดเหตุการณ์กระดาษแข็งที่ม้วนอลูมิเนียมฟอยล์จะไหลตามมาด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้ดิฉันมีเคล็ดลับง่ายๆมาแนะนำทุกๆท่าน คือให้ทุกๆท่านสังเกตตรงหัวมุมด้านซ้ายและด้านขวาของกล่องอลูมิเนียมฟอยล์ และทุกๆท่านจะเห็นข้อความให้เรากดกระดาษลงไปข้างใน ฉะนั้นเรามาเริ่มกดกระดาษตรงข้อความที่เขาเขียนไว้ลงไปด้านในกล่องไปพร้อมๆกันค่ะ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณลองดึงอลูมิเนียมฟอยล์ออกมา คุณจะเห็นได้ว่ากระดาษแข็งที่ม้วนอลูมิเนียมฟอยล์ไม่สามารถไหลตามอลูมิเนียมฟอยล์มาได้อีกแล้วค่ะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆที่ดิฉันนำมาฝากทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ